หัวหอมลงไป เดี๋ยวผักอีตู่เอาไว้ใส่ทีหลัง ดำๆแบบนี้เหมือนจะไม่อร่อย แกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก ไว้หลายใดวะ ไว้หลายนี่ แกงขี้เหล็กแซ่บๆ ใส่แคบหมูเยอะๆ ใส่หัวหอมลงไป เดี๋ยวผักอีตู่เอาไว้ใส่ทีหลัง เข้มข้น สีมันเข้มข้นเพราะว่า <coughs> ย่านางมันเข้มข้นเด้อพี่น้อง โอ้ย จากบึ้ม มาเด้อแซ่บๆนำกันแกงขี้เหล็ก ผงชูรส ปลาแดก ใส่ลงไป โอ้ คือเข้มข้นดำปื้อๆจ้ะพี่น้อง ดำนอนย้อนน้ำย่านางเด้อ เก็บผักขี้เหล็กอยู่ทางเข้าแฟลตพี่น้อง